สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนำเมนูอาหารสำหรับเด็ก สาม เมนูที่มีวิธีการทำแบบง่ายๆและอร่อย มาแนะนำทุกๆท่านค่ะ เมนูอาหารสำหรับเด็กเมนูที่หนึ่ง ก่อนอื่นเตรียมในส่วนของหอมใหญ่ เตรียมแครอท เตรียมเมล็ดถั่วลันเตา เตรียมไข่ไก่ที่ตีเหมือนไข่เจียวแล้ว เตรียมกุ้งสด เตรียมข้าวสวย เมื่อเตรียมของเสร็จแล้วให้ยกกระทะขึ้นตั้งไฟและใส่น้ำมันนิดหน่อยตามลงไปค่ะ ใส่เนย เมื่อเนยละลายและน้ำมันร้อนแล้วให้นำหอมใหญ่ที่เตรียมไว้ใส่ลงไปในกระทะ ใส่กุ้งสด ใส่แครอท ใส่ถั่วลันเตา ผัดส่วนผสมให้เข้ากันจนกระทั่งส่วนผสมทุกอย่างเกือบสุก ใส่ไข่ไก่ ใส่ข้าวสวย ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ใส่พริกไทยนิดหน่อย ใส่น้ำตาลทราย เมื่อปรุงรสเสร็จแล้วผัดให้ส่วนผสมเข้ากัน ตักข้าวผัดที่เพิ่งทำเสร็จจัดวางใส่จานหรือใส่ถ้วยและเสิร์ฟให้เด็กๆได้เลยค่ะ เมนูอาหารสำหรับเด็กเมนูที่สอง ก่อนอื่นต้มข้าวสวยกับน้ำซุป ในระหว่างต้มข้าวอยู่ให้เตรียมในส่วนของแครอท นำแครอทมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เตรียมหอมใหญ่ นำแครอทใส่ลงไปในหม้อข้าวต้ม ใส่หอมใหญ่ตามลงไปค่ะ ให้ต้มข้าวต้มต่อไปจนกระทั่งผักสุก ในระหว่างนั้นเตรียมในส่วนของไข่ไก่ให้ตอกไข่ใส่ถ้วยหลังจากนั้นใช้ส้อมตีไข่แดงและไข่ขาวให้เข้ากัน เตรียมกุ้งสด นำกุ้งสดมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เตรียมต้นหอม นำต้นหอมมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เมื่อผักสุกแล้วให้ใส่กุ้งตามลงไปค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่พริกไทยนิดหน่อย ใส่ไข่ หลังจากนั้นใช้ช้อนค่อยๆคนจนกระทั่งไข่สุก ใส่ต้นหอมที่เตรียมไว้ตำลงไปค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง ตักข้าวต้มที่เพิ่งทำเสร็จจัดวางใส่ถ้วยและเสิร์ฟให้เด็กๆได้เลยค่ะเมนูอาหารสำหรับเด็กเมนูที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูอาหารสำหรับเด็กเมนูที่สาม ก่อนอื่นเตรียมในส่วนของหอมใหญ่ นำหอมใหญ่มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเตรียมมะเขือเทศ นำมะเขือเทศไปล้างน้ำให้สะอาด หลังจากนั้นนำมะเขือเทศมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเตรียมกุ้งสดเตรียมไข่ไก่เมื่อมีไข่แล้วให้ตอกไข่ใส่ถ้วย ใช้ส้อมตีไข่แดงและไข่ขาวให้เข้ากัน เตรียมเส้นพาสต้าต้มสุก เตรียมซอสมะเขือเทศ เมื่อเตรียมของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ยกกระทะขึ้นตั้งไฟและใส่น้ำมันนิดหน่อยตามลงไปค่ะ ใส่หอมใหญ่ ใส่พาสต้า ใส่น้ำ ใส่มะเขือเทศ ใส่ซอสมะเขือเทศ ใส่กุ้งสด เติมน้ำเพิ่ม ใส่พริกไทยนิดหน่อย ใส่เกลือ ใส่ไข่ และในขั้นตอนสุดท้ายให้ใส่พาร์เมซานชีสตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นผัดให้ส่วนผสมเข้ากัน ตักพาสต้าที่เพิ่งทำเสร็จจัดวางใส่จานหรือใส่ถ้วย โรยหน้าพาสต้าด้วยพาร์เมซานชีสอีกนิดหน่อยและเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูอาหารสำหรับเด็ก สาม เมนูที่มีวิธีการทำแบบง่ายๆและอร่อยสำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดิฉันขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ